แนะนำการดาวน์โหลดและแตกไฟล์เซิร์ฟ YG Origin นะครับ ลำดับแรกเลยให้เพื่อนๆเข้าที่หน้า Google ครับ จากนั้นให้พิมพ์ค้นหา YG Origin นะครับ และเราจะเจอกับเว็บไซต์ที่อยู่บนสุดเลยให้กดเข้ามาครับ ซึ่งในเว็บไซต์นะครับจะมีหน้าหลักมีหน้าดาวน์โหลดเกม มีหน้าเติมเงิน บทความแล้วก็ Discord นะครับ แล้วก็มีหน้าสมัคร ID ด้วยนะครับ มาดูที่ดาวน์โหลดกันนะครับ เมื่อเรากดคำว่าดาวน์โหลดก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดต่อไป ทีนี้เขาก็จะถามนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาไว้ไดไหน อย่างเช่น สมมติผมจะเอาไว้ตรงได C แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็กดเซฟเลย ทีนี้ในระหว่างที่เราดาวน์โหลดอยู่นะครับ เราก็มาสมัคร ID ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีเพื่อนๆก็กดเข้า Discord มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารของเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตหรือข้อมูลต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาตรงไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วก็กดคำว่า extract here เลยนะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะแตกไฟล์เสร็จนะครับ ก็จะมีไอคอนหน้าต่างเกมขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็ให้เราคลิกคำว่าคลิกตรง YG Origin นะครับ ที่เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็กดเริ่มเกมเลยครับ จากนั้นก็ใส่ ID ที่เราสมัครเอาไว้นะครับ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ ก็จะมี 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ PK แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เก็บเลเวล ส่วนอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมนะครับ อาชีพนะครับ จะมีทั้งหมด 13 อาชีพนะครับ ดาบกระบี่ ทวน ธนู หมอ นินจา พิน หมัด ฮันกวาง ฮาริน แมยูจิน โนโฮ แล้วก็มิโกะนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นอาชีพที่ชอบได้เลยนะครับ มี skill หมู่ทุกอาชีพ สมมุติว่าผมจะเลือกเป็นอาชีพนินจาก็แล้วกันนะฮะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ยุทธภพเลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้วิ่งไปที่ด้านหน้าเมืองเลยนะครับ เราจะไปทำการเก็บเลเวลกันนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ โดยการกดแท็บหรือจะกดเมนูด้านตรงมุมขวาล่างที่เขียนว่ากระเป๋าก็ได้นะครับ หรือที่เขียนว่าเป้สัมภาระก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดคลิกขวาที่กล่องบอทนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ในส่วนของกล่องบอทเริ่มต้นนั้นยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ แค่เราตั้งโจมตี แล้วก็ตั้งค่าฟื้นฟูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เก็บเลเวลจากแมวและกบหน้าเมืองไปจนเลเวล 10 เลยครับผม เมื่อเราเลเวล 10 แล้วนะครับ ทีนี้ก็กดหยุดกล่องบอดไว้ก่อน แล้วก็วิ่งไปเปลี่ยนคลาสกันนะ โดยเราจะไปเปลี่ยนคลาสกันที่ NPC ประมุขพระคอนบัน ซึ่งจะอยู่ ด้านบนสุดของเมืองเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดนะ จะวิ่งตั้งแต่หน้าเมืองไปจนถึงประมุขคอนบันเลยนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่เคยเล่นแล้วไม่รู้ว่าประมุขคอนบันอยู่ตรงไหน หรือว่าใครที่เลิกเล่นไปนานแล้วนะครับ อาจจะจำประมุขคอนบันไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับในเมืองเนี่ยก็จะมีการ ประดับตกแต่งเต็มไปด้วยต้นซากุระมากมายเลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของ NPC มากมายนะครับ อยู่กันตรงนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นแค่เท่ายาที่จะอยู่บริเวณที่เดิมนะครับ ที่บริเวณด้านขวามือนะครับ เมื่อเราวิ่งมาถึงประมุขคอนบันแล้วนะครับให้เรากดคลิกขวาที่กล่องเติบโตเลเวล 10 นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าในกระเป๋าเราเนี่ยจะมีผลึกต่ำอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งผลึกวิญญาณต่ำนี้จำเป็นนะครับในการที่จะใช้เปลี่ยนคลาส คลาส 1 จะใช้ผลึกวิญญาณต่ำ1ชิ้น ซึ่งก็ได้มาจากกล่องเติบโตเลเวล 10 นะครับ คลาส 2 เนี่ยจะใช้ 2 ชิ้น คลาส 3 จะใช้ 10 ชิ้น แล้วก็คลาส 4 จะใช้ทั้งหมด 50 ชิ้นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนคลาสเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ลองวิ่งมาซื้อยาดูนะครับ เท่ายาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซื้อยาและยันกับเมืองที่เท่ายาได้เลย หลังจากเลเวล 10 แล้วนะครับ เราก็จะไป เก็บเลเวลกันต่อนะครับ ที่ผีดิบน้อยนั่นเอง โดยผีดิบน้อยนั้นจะอยู่บริเวณ ด้านล่างของแผนที่นะครับ ผมจะเปิดแผนที่ให้ดูนะครับ จะอยู่บริเวณค่ายฮอนบันตรงนี้นะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ Origin ของเราเนี่ย เราสามารถตั้งปาร์ตี้ห่างจากเพื่อนๆได้ 20 เลเวลนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถตี monster ที่ห่างจากตัวละครของเราได้แค่ 15 เลเวลเท่านั้นนะครับ เมื่อเปิดแผนที่แล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกตรงจุดที่เราอยากจะไปนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเส้นประสีแดงๆแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปอีกทีตอนที่ผมวิ่งไปถึงแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมวิ่งมาจนถึงผีดิบน้อยและผีไร้หน้าแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดยานะครับ ที่เขาแจกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปลงร่างอาวุธ คุ้มจิต มนทิน หรือว่ายาเม็ด5สีนะครับ กดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเล่นอาชีพนินจาก็อย่าลืมนะครับ เอา buff ตีไวมาใส่ไว้ตรงช่อง buff ด้วยนะ จากนั้นเราก็เก็บเวลตรงนี้นะครับ ไปจนเลเวล 25 เลย เมื่อเพื่อนๆเลเวล 25 แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะ ไปตีโจรสืบข่าวนะครับ เลเวล 35 เพื่อที่จะเก็บเลเวลให้ได้ 35 แล้วเปลี่ยนคลาส2ต่อไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนคลาส2แล้วผมจะทำคลิปมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับผม